เมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน มันคือเครื่องจักรสังหารที่เปลี่ยนโลกการรบกลางอากาศ แต่ในวันนี้เครื่องบินขับไล่ F-16 รุ่นปู่ ที่ควรจะกลายเป็นเพียงประวัติศาสตร์ กลับถูกอัปเกรดให้พร้อมสำหรับสงครามแห่งอนาคต นี่คือเบื้องหลังของ Fighting Falcon และ Viper ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน
จากเครื่องบินรบธรรมดา F-16 ได้กลายเป็นโล่ปกป้องน่านฟ้าไทยที่ไม่อาจมองข้าม และเพื่อสานต่อวิสัยทัศน์ด้านการพึ่งพาตนเองในการป้องกันประเทศ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรีได้ผลักดันมาอย่างต่อเนื่อง กองทัพอากาศจึงเลือกที่จะปลุกชีพ F-16 ให้เหนือชั้นกว่าที่เคย ด้วยฝีมือและมันสมองของคนไทยเอง เพื่อเป็นกำลังหลักในทุกสมรภูมิแห่งอนาคต
นี่คือบทพิสูจน์ศักยภาพที่โลกต้องจดจำ โครงการ MLU คือการติดตั้งชุดแต่งซิ่ง ให้กับเครื่องบินรบด้วยมันสมองและสองมือของวิศวกรและช่างชาวไทย เป็นการอัปเกรดที่เปลี่ยนทั้งสมองด้วยเรดาร์ใหม่ สายตาด้วยระบบเล็งเป้า และอาวุธที่ทรงอานุภาพ เพื่อให้ F-16 พร้อมเข้าปะทะกับเครื่องบินยุคใหม่ได้อย่างสมศักดิ์ศรี
การอัปเกรดครั้งนี้ F-16 จึงได้รับการติดอาวุธที่เปลี่ยนเกม มันสามารถยิงขีปนาวุธทำลายเป้าหมายได้จากระยะหลายร้อยกิโลเมตร และปล่อยระเบิดนำวิถีที่เข้าโจมตีได้อย่างแม่นยำถึงขีดสุด
แม้ F-16 MLU จะถูกยืดอายุการใช้งานไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ แต่ความมั่นคงของชาติไม่เคยหยุดนิ่ง กองทัพอากาศไทยกำลังมองไปในอนาคต ด้วยการพิจารณาจัดซื้อ F-16 Block เจ็ดสิบ รุ่นล่าสุด เพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศ และเตรียมพร้อมสำหรับสงครามยุคใหม่